อุ้ย
พี่เราสไนตายเราสไนตาย
สไนมันตายสไนมันตายสไนมันตาย
หน้าโพสหน้าโพสเขาดัก
สไนตายสองสไนตายสองสไนตายสองสไนคนตายสอง ตายสามตัวเก็บตายตัวเก็บตายหนึ่ง
สวยสวย
หลังโล่หลังโล่มาดูหลังโล่มาดู
เตรียมกี่แม่ด้วยน้องกันเยอะ
ค่อยๆคุยกันใจเย็น
เก็บหมดเลยนะ
เออเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
เก็บทำหน้าที่
เฮ้ยเก็บเยอะเลย
ยัด
ตายแล้ว
ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อย
ให้หน้าโพสดังอ่ะหน้าโพสต้องช่วยอ่ะ
ตั้งโล่เก็บบา
ตายหนึ่ง
เก็บแล้วไงพี่บอสยัดได้
เก็บเก็บน้องเก็บ
ตายหนึ่ง
ตายก่อน
ตาย
ไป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 
ตาย
ไปเลยไปเลย
ตายตายตาย
หลังด้วยนะหลังด้วยนะ
ดูอยู่พี่บอมดูอยู่พี่บอมเล่นไป
ตายก่อน
มาเนี่ยสไนจะวัดกูก็มาจะวัดกูออกมา
ตายหรอ
ตายหนึ่ง
สวยสวย
So we can break apart the heat. Me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
ที่มัน
สามนะ ตัวเดียวไอ้ปั๊บอะไรสักอย่าง
แล้ว
เอ็มซ้ายมาเอ็มซ้ายซ้ายซ้ายเอ็มซ้ายหลังต้นไม้
เหี้ยมีแล้วอ่ะ
บ้าน
ตอนห้องไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว ตายหนึ่งพี่บอมไม่ตายเหี้ย ตายพี่บอมหลังก็มาไอ้เหี้ย ป่วยเยอะ
มันวิ่งไปหน้าเลสนะมันวิ่งไป
เออเห็นไหม
ตายหมด
หลังมีตัวนะพี่บอมตัวที่โอ้ย
ตายบ้านหลังบ้านตาย ตาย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 
มันแดง
เออตายตาย ยาไหม
ตายไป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 เฮ้ยหลังเข้า
ตายหนึ่ง เหี้ยหมดแกนไอ้สัส
สวย
รวมน้ำของตัว รวมโล่หมด
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
รวมโล่หมดเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
เข้านะเดี๋ยวจะลอง
เลสเหรอ
แต่ไม่แตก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  ตายตาย
มาเต็มเลยมาเต็มเลยพี่บอล
มาตัวทีอ่ะ
เอานาทีบ้าน
ไม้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 
ขอเก็บยา
หลัง
ขอเก็บยา
สวยพี่
ขี่มันยิงไว้ บ้านฟาร์มเข้ามาไหม เนี่ยมัน
ตายสามตายสาม ตายเดินตายเดินเฮ้ยระวังหินก้อนไหนมันหิน ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองเฮ้ยตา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 ยหนึ่งแล้ว ตายตัวเก็บตายตัวเก็บตายตัวเก็บตายตาย
เฮ้ยใช่แบบดูได้ป่ะ
โอ้ยเฮีย มารัวแตกแล้ว
ตายตายตายจริงเลย
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไม่แตกร้อยอะยังร้อยยังมีอยู่ ดูใหม่ เก่งแล้วว่าเก่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งหินตายหนึ่ง
ได้ไม่งั้นเก่งเล่นกับพี่ดีกว่า เก่งเก่งเดี๋ยว ได้ไม่ต้องชวนนะเดี๋ยวกูชวนในเก่งแล้วเดี๋ยวชวนคนที่อยู่หัวกูใหม่ อ่ะอยู่กับอาร์ตไก่เก่ง เก่งไปก่อนคนแรกเลย ใช่ พี่ จะช่วยเองแต่มันช่วยไม่ได้เว้ยเพราะว่าไอ้ฝั่งนี่มาฝั่งบ้านด้านดำ อาร์ตไม่ต้องปล่อยเข้ามาไง แต่ใต้อู่มันตายเว้ยมีปากตายตัวนึง ใต้อู่เรามีคนเว้ยน้ำตา
เราต้องให้ผมหน่อย
เอา
ตายเลยตายสองตายสองตายสอง
ก็น่าแม่งเห็นแล้วอ่ะ
เต็มตายเต็มตายเต็มตาย ฮะ นี่ขอคนเขาปูหน่อยขอคนเขาปูหน่อย
พี่เจมส์ระวัง
พี่บอมยัด
ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่แต่เกิดให้อยู่ขอคนเขาปูหน่อย ตายหนึ่งตายหนึ่งเกิดตายหนึ่ง ตายสองตายสองเกิดตายสอง
ตายสาม
พี่เจมส์
เกิดตายหมดเกิดตายหมด
ตายสี่ตายตายสี่ตายสี่เกิดตายสี่
ได้
ตำรวจเข้าตำรวจเข้าตำรวจเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งเกิดตายหนึ่ง
โอ้โหฮะ
ตัวนี้ตาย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 
เฮ้ยเก็บ
ตายหนึ่ง
ตายเดี๋ยว
เต็มตายเต็มตายเต็มตาย
เดี๋ยวดังให้เดี๋ยวดังให้
น้ำมือตายหนึ่งน้ำมือตายหนึ่ง
เฮ้ยหน้าเมืองเข้าเยอะหน้าเมืองเข้าเยอะ
ตายตาย
สวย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  ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งน้ำมือตายหนึ่ง น้ำมือตายสองน้ำมือตายสอง
สวยเอ็ม
ตายหนึ่งตาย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 
อย่าไปไหน
ทนายตายหนึ่งทนายตายหนึ่งทนายตายหนึ่ง
น่าจะตาย
ทนายไม้ตั้งทนายไม้ตั้งตายหนึ่งทนายไม้ตั้งตายหนึ่ง
ไอ้ต้าตามไปต้าตามไป
บ้านดำเนี่ยบ้านดำสองตัวบ้านดำ
ที่ไหนไอโอซี เฮ้ยไอ
หลังหัวตายหนึ่งหลังหัวตายหนึ่ง
บน
ตายหนึ่ง
แค่เราอยู่ไหนวะบ้านแข็ง
เลยกอนเกียร์เลยกอนเกียร์เลยกอนเกียร์ไม่ได้กอน ตายหนึ่ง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 
อะไร
ตาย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 หลังต้นไม้ตาย
เดี๋ยวเขาเอาไป
ที่ฝรั่ง
พี่บอมพี่บอม
น้ำมือตายหนึ่ง
เจม
พี่บอมพี่บอม
เจม
หลังไว้หลังไว้หลังไว้หลัง
ที่เขาอ่ะพี่ บ้านตาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้สัตว์เจอกู
เห็นแล้วใช่ไหมพี่
เห็นแล้ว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 
โอ้โหตาย
เจม ตายบ้านตายเอาข้างเลยเฮ้ยมันอะไรข้างแล้ว ข้ามแล้วข้ามเต็มเลย
ดักจุดจุดกันได้ไหม
ไปดิไปดิ
แบบ ตาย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 
สวยสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดทิ้งก่อนตัดทิ้งก่อนตัดทิ้งก่อน สวยสวยน้องสวยสวยเลย เดี๋ยวจะให้ยาวๆขอไปขอไปขอไป ตั้งตู้มาตั้งตู้ตั้งตู้ ตายหนึ่งหมดเต็นหมดเต็นหมดเต็นตายหนึ่งหมดเต็นตายหนึ่งหมดเต็นตายหนึ่ง
วันเลย
โอ้ยวิ่งตายตายบนเต็นท์อ่ะวิ่งตายตายมาตั้งตู้เก็บไม่ทัน
ตรงไหนพี่
เลย